ถึงหน้าโรงเรียนแล้ว ซอยข้างปกนกับปรอ ดูซิว่าอะไรน่ากินบ้างไปลุย นี่ร้านนี้เลยร้านนี้แหละ ขายยังไงคะน่ากินมากเลย เอาอันนี้22ชุด จริงๆคือเด็ดอยู่อันนี้ ร้านแรกที่แวะคือร้านนี้เลยไส้กรอกลูกชิ้นข้างโรงเรียนอร่อย
มีแค่เผ็ดกับไม่เผ็ด อันนี้คือไม่เผ็ดและนี่คือเผ็ด
คือยากิโซบะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
25 ปีร้านนี้เลย ต้องซื้อฝากเขาเขาบอก มีคนบอกว่าเคยกินแบบนี้ น่าจะถูกร้านแล้วแหละ เท่าไหร่คะ
60 บาทครับ
60 บาท
ตอน40 บาท
ไหน FC กินอะไรอ่ะ ปกติกินอะไร ตรงไหนอ่ะ แล้วมีอะไรอีก เป็นย่างเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม้ละ5
ไปไกลไหม ไปเลยปะ
ไม่เดี๋ยวหนูพาไป
ไป เออน่ากินอยู่นะ
มีแจ่วค่ะแจ่วแล้วก็แจ่วค่ะ
เอาไส้เหรอไหม
มีไส้ด้วยค่ะ
อันนี้ต่างกันไหมคะน้ำจิ้ม
อันนี้เป็นหม่าล่าค่ะนี่เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
เราเคยเจอเขาแล้ว ที่งานวัดพญาธรรม เท่าไหร่คะ
อันนี้20 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลองเปิ้ลอยากกินไส้ อร่อย อร่อยจริง ถูกด้วย5 บาทเองจิ้มเปรี้ยวจี๊ดอร่อย
อุ้ยน่ารักจัง
15 บาทว่าไปแล้ว ถูกโคตร บรรยากาศเด็กนักเรียนน่ารักแล้วก็ของถูกมากๆ นี่ไข่เต่าไข่เต่า อันนี้ขายเท่าไหร่คะ
20 ครับ
ก่อนทำเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ของโรงเรียนทำออกมาเหรอ
ใช่ เป็นเด็ก
ของเป็นของชุมนุมเจอตัวจริงน่ารักด้วย
ขอบคุณค่ะ นี่อันหนึ่งค่ะ
ขายทุกวันไหมลูกทุกวัน
นี้วันแรกเลยค่ะ
วันนี้วันแรกเลย อันเท่าไหร่10 บาท
10 บาทค่ะ
อุดหนุนน้องได้หน้าโรงเรียนของดอกการยากิโซบะอุ้ยเค้กชิ้นละ15 บาทหมูปิ้งจิ้มแจ่ว แล้วก็ลูกชิ้นทอด
นอกจากนี้ยังมีของอร่อยๆอีกหลายร้าน
ที่เรายังไม่ได้ลองแวะ ขอเสียงเด็กปกณ.ปรอ.หน่อยว่าร้านไหนอร่อยอีก